มีใครไหมที่กลัวว่า เอ้ย เราจะตื่นขึ้นมาระหว่างที่เขาผ่าตัดอยู่ ข้อดีของการดมยาสลบก็คือ เราหลับไปเลย ทุกอย่างคุณหมอจัดการให้หมด เรามีหน้าที่นอนนิ่งๆ หลายบ้านจะชอบใช่ปะ จะรู้สึกปลอดภัยจากประสบการณ์เวลาที่คนไข้จะตื่นหรือว่ายาที่เขาจะหมดฤทธิ์เนี่ย มันจะมีอาการนำนะคะ มันไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาเหมือนกับเวลาที่เรานอนหลับปุ้ย นอนหลับไปแล้วแล้วเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามันไม่เหมือนกัน เพราะเวลาที่เราจะหลับนะคะ คุณหมอจะต้องมียาให้เราหลับก่อน เราถึงได้ไม่รู้ว่าเฮ้ยเรามีท่อช่วยหายใจอยู่ในหลอดลม เพราะว่าเขาจะให้เราหลับก่อน เราถึงจะใส่ท่อช่วยหายใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตื่นเนี่ย มันยังมีฤทธิ์ยาอยู่หลายตัวมาก เวลาที่เขาให้เราหลับ มันจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาปิ๊งเหมือนในหนังที่เราดูว่าเฮ้ยลืมตาขึ้นมาแล้วเขายังผ่าตัดอยู่ อันนี้ไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นหนูลืมเรื่องนี้ไปได้เลย ไม่ต้องไปนึกถึงมันเลยว่า ถ้าเราหลับขึ้นมาแล้วเราจะตื่นขึ้นมาแล้วเห็นตัวเอง มีบาดแผลมีเลือดและเจ็บปวดทรมาน ข้อดีของตรงนี้ก็มีข้อเสีย ข้อเสียนั้นก็คือเวลาที่เราตื่นขึ้นมา เราก็จะปวดแผลเลย ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วปวดแผลให้ขอยาแก้ปวดได้เลย เวลาที่เราตื่นแล้วเราพูดได้บอกได้ให้ขอได้เลย